วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดผักชีกันค่ะ ก่อนอื่นก็คือเรานำเมล็ดผักชีที่เตรียมไว้ใส่เข้าไปในถุง แล้วก็ใช้ไม้นะคะ บุบๆเขาให้พอแตกก็พอค่ะ จากนั้นก็เตรียมน้ำมาแล้วก็ทำการแช่เมล็ดผักชีค่ะ วันนี้เราจะทำการแช่แค่หนึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ แต่หากเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาก็ไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะ หลังจากที่ครบเวลาเราก็มาทำการเทน้ำออกค่ะ จากนั้นก็นำเขาไปโรยในกระถางหรือว่าในแปลงที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ต้องโรยหนามากนะ เพราะว่าในหนึ่งเมล็ดเขาจะเอ่อสามารถงอกได้หลายต้นเลยค่ะ หลังจากที่เราโรยเมล็ดผักชีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำดินมากลบ เอ่อ บางๆนะคะ เพื่อที่เวลารดน้ำเมล็ดผักชีเขาจะได้ไม่กระเด็นออกจากกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ รอบแรกเราจะรดให้ชุ่มๆนะคะ จะได้เปียกทั่วถึงเนาะ ส่วนวันต่อไปก็คือเราจะรดแค่วันละครั้งก็พอค่ะ และนี่ก็คือผักชีที่เราเพาะไว้ได้เจ็ดวันค่ะ เขาก็จะเริ่มงอกออกมาให้เห็นกันแล้วนะคะ แต่นี่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเขาจะงอกมาเรื่อยๆค่ะ ไว้รอเขาโตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย